ดูทีๆแล้วจับประเด็นประเด็นประเด็น คำพูดในนั้นอ่ะมันไม่ใช่ถูกหมด แต่ว่ามันมีคำพูดที่ชักนำทำให้เราเข้าใจเรื่องระบบ ต่างๆ เมื่อสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยผมอัดเป็นเทปอะ ผมให้ที่กรมเขาอัดให้ แล้วผมก็แจกไปผมอัดทั้งหมด50หรือ100อมวลไม่รู้ผมถามว่าสมัยก่อนนี่เท่าไหร่ แล้วผมก็แจกไปไม่มีใครได้สักคน อุตส่าห์ชี้ให้เห็นก็ไม่มีใครได้สักคน เพราะทุกคนมองแล้วก็ ไม่เก็ต นะ กว่าจะคนจะเข้าใจทีละรุ่นทีละรุ่นเนี่ยยากมาก นะ อย่าเรียนรู้โดยการ ทำตามหรือจำ นะ เพราะเราชอบไปจำของคนอื่นมาคนอื่นเขาดินเขาเป็นอย่างนี้นิสัยอุปนิสัยการดูแลความละเอียดเขาเป็นอย่างนี้ไอ้เราเนี่ย นะ ซกมกไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวทำแบบครบมั่งไม่ครบมั่ง แล้วเสร็จแล้วพวกเราก็มาจับมาบอกว่าทำแล้วไม่เห็นได้แบบที่เขาพูดเลย เห็นไหมแล้วบางคนที่มันทำได้ปีนี้ทำได้อาจจะเพราะ อะไรก็ช่างที่เป็นเหตุทำให้ทำได้ แต่ปีต่อไปไม่ได้อีกละ ได้ยังไม่รู้ว่าได้เพราะอะไรไม่ได้ไม่ได้เพราะ เสียไม่รู้ว่าเพราะอะไร เห็นไหม ถ้าแน่จริงอ่ะมันต้อง ทุกปีเท่ากันได้หมด แล้วให้จำไว้อย่างหนึ่งนะเวลาทำผลผลิตนะ อย่าหวังทำมากขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถในการผลิตอ่ะไม่ต้องเอาใครมองไปข้างๆเมียเราเนี่ย หัวปีท้ายปีไตห่าเลยนะ แค่ปีละคนยังแย่เลย เพราะฉะนั้นเราต้องมองในเรื่องพวกนี้หน่อย เรามองถึงหลักความจริงไม่ใช่จะเข็นเอาอันนี้คนเดียว นะ ยางพาราเนี่ยเห็นกรีดกันนะ กรีดกันอะ พอยางราคาดีแม่งกรีดทุกวัน พวกเราลองนึกดูนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมันดึงขึ้นไปพอเป็นอาหารปุ๊บมันก็แบ่งส่วนหนึ่งลงมาเลี้ยงราก แล้วก็เลี้ยงจุลินทรีย์ที่อยู่ ภายนอกของราก นะฮะ เพื่อให้จุลินทรีย์พวกนี้ มาช่วย แตกตัวธาตุอาหารให้ราก นะฮะ แล้วตัวรากเองเวลามันมีอาหารมันก็มีกำลังที่จะแตกต่อไป นะฮะพอรากมันไม่มีอาหารลงมาเพราะว่าน้ำยางก็คือเลือดที่มันแครี่อาหารลงมา ข้างล่างเนี่ย มันโดนแบ่งไป พอไม่มีอันนี้ปุ๊บเนี่ย รากมันก็มีกำลังเพื่อจะขยายไปเพราะว่าสมมติว่ารากมันยื่นมาแค่นี้แล้วมันกินอาหารได้แค่นี้ อาหารตรงนี้หมด นะฮะ มันก็ตายละ แล้วเวลามันจะขยับไปอีกนิดนึงมันก็ขยับได้ยากแต่ถ้ามันสมบูรณ์มันก็ปึ๊บไปเรื่อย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 ถูกไหม เรื่องพวกนี้ พวกเราไม่เคยคิดกันเลยนักวิชาการไม่เคยเอามาสอนชาวบ้านเลย เพราะรากพืชเวลามันอันนี้มันจะค่อยๆขยับไปเรื่อย รากเส้นนี้ เกี่ยวกับใบตรงนี้ มันขยับไปปุ๊บมันได้อาหารปุ๊บมันก็ส่งขึ้นไปใบไปปรุงอาหารเสร็จแล้วก็ลงมาเลี้ยงส่วนหนึ่งแบ่งไปที่อื่นส่วนหนึ่งก็กลับมาเลี้ยงรากตรงนี้ พอใบนี้แก่พอหมดอายุรากเส้นนี้ก็หมดอายุ ใช่ไหมรากฝอยตรงนี้ก็หมดอายุเวลามันนี่ปุ๊บรากแขนงก็แตกรากฝอยใหม่มันก็ยอดใหม่ ยอดที่ใบใหม่ เรื่องพวกนี้แหละที่ผมอยากให้พวกเรารับรู้กัน ว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องเรียนรู้ บางอย่างให้ลึกซึ้ง แล้วถ้าพวกเราจะไปทำงาน หรือพวกเราจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องแปลงงานของเรา พวกเราต้องมองให้เห็นตรงนี้ นะเพราะนั้นยางเนี่ย ถ้าเราให้มันเหลือที่ลงมาเลี้ยงข้างล่างมันก็จะมีปัญญาดูดน้ำขึ้นไป ดูดธาตุอาหารขึ้นไปแล้วลงมาเลี้ยงข้างล่างแล้วถ้ากรีดเป็น วันเว้น2 วัน เราทำต้นให้สมบูรณ์นะ ได้มากกว่ากรีดทุกวัน เพราะยางที่ผมพาทำทั้งหมดเลย กรีดตั้งแต่ตี 3ตี 4เนี่ย10 โมง 11 โมงเนี่ยยังไหลติ้งติ้งติ้งไม่ใช่ไหลติ้ง ติ้ง แล้วก็พอกรีดตี 3เนี่ยนะ7 โมงเช้าก็หยุดละไม่ใช่ เปลือกต้องหนา ถ้าเปลือกหนาพวกเราก็รู้ว่ากรีดยังไงก็ไม่ถึงเนื้อไม้ ถ้าเปลือกหนาก็แสดงว่าท่ออาหารที่มันส่งมาใหญ่ แล้วผมก็บอกว่าไปลองทำ5 ต้น10 ต้นดู ไม่มีใครทำ แล้วบางคนทำครึ่งเดือนไม่เห็นมันได้อย่างนั้นเลยบอกโถ่ ปัญญานิ่ม
น้องให้ไหมทำ ใช้สูตรน้ำอย่างเดียวนะ
ปวดเลยใช่ไหม
ใช่ปวดเลยตือทำทั้งแปลงเลย
คือถ้าใครเชื่อนะ
เดือนละไร่
ผมไม่ต้องแปลนี่เลยแล้วอีกหน่อยผมไม่ต้องแปลนี่ผมถึงบอกเฮียงวนไงว่าทั้งแปลงอ่ะ เฮียจะสามารถเพิ่มผลผลิตได้4 เท่า5 เท่าเลย แล้วถามว่ายางเฮียมันเท่าไหร่ สมมติว่าเฮียเคยได้10 ตันอ่ะแล้วมันขึ้นมา50 ตันเนี่ยทำยังไง
ลองด้วยไหมอย่างนี้ไหม
ยังมีอยู่
ยางผมไม่เล่นแล้วผมมาเล่นยูคา
อ๋อเหรออ๋ออยู่คา
ยูคาลิปปลูก3
นะ
ปีตัดขายได้แล้ว28,000 ยางนี่ปีนึงยังเก็บได้
อ๋อ
แบ่งลูกน้องยังเหลือไม่ถึง3,000 บาทไร่นึงเลย
อ๋อเหรอ
ก็ของเฮียต้นยางอย่างนั้นจะมันเหลือได้ไง ก็เฮียลองผมเคยบอกว่าเฮียลองทำสักนิดนึงพอเฮียเข้าใจเนี่ยเฮียก็อันนี้เลย ไอ้ที่ทำสักนิดนึงเนี่ยเวลาเฮียทำเนี่ยเฮียลงมาคุมเองนิดนึง นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันว่าไอ้ที่ผมพยายามคุยกับเฮียให้เฮียกับผมเนี่ยนะก็คือ 90% นะอย่าลืม
ได้ครับอาจารย์
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
ส่วนเกินที่เคยได้
เฮียบอกให้สองต้น <laughs> สองต้น90% เอาเลยใช่ไหม
คือถ้าทำเปลือกหนาเมื่อไหร่นะกรีดยางเนี่ยท่ออาหารที่มันลงมามันก็ใหญ่ๆ
ยางผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีสองผมใส่มูลสัตว์อย่างเดียว2 ปีแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
เสียเวลา เสียเวลา
ต้องใส่เคมีเยอะๆเหรออาจารย์
ไม่ใช่
เราจะสูตรสี่อ่ะ เดี๋ยวลองดู
สูตร2กับสูตร4นะสูตร3ใส่ต้นฤดูกับกลางฤดูแค่นี้พอ แค่นั้นเอง
เดี๋ยวฝนนี้จะลองนะเดี๋ยวให้บุ๋มก็ส่งว่า
สัก10 ต้น ควรจะลองขั้นต่ำเท่าไหร่อาจารย์
อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาแต่ถ้าเขา2
ทำเป็นแปลงอาจารย์
แปลง
ต้นเนี่ยผมไม่รับอันนี้ให้เพราะว่า ผมก็ไม่คุ้มว่ะ
ทำต้องทำเป็นแปลง
แปลงอืม
เมื่อวานมีคนจากสตูลจะทำอาจารย์โทรมาเ
ก็
อื
รื่องยาง
ม
มีที่สตูล
ไอ
ไอ้นุอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมมันเงียบๆเห็นไหม
เขากำลังทำมาค่ะ
มันเงียบๆเห็นไหมถ้าบอกนะไอ้นี่ท่านไม่ได้ผลนะ มันไม่ยกแปลงหรอกมันสั่งตอนนี้มันสั่งโซคอนกับกรดอะมิโนไปตั้งกี่รอบ นุอ่ะ
เห็นพี่พรอะไรนะ
แล้วนุ มันรุ่นก่อนไหนรุ่นพอๆกับ
อาจารย์พิคเนตนะคะ
หลังกิจธเนศนิดนึง10 กว่าปีอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยลำอยู่นั่นแหละบอกให้มันทำทำทำ ก็แอบไปลองมั่งไม่ลองมั่งอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ก็โทรมาคุยบ่อยค่ะอาจารย์
พี่นะครับโทรไหมพี่พรอะไรวะพรสวรรค์ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่พรสัน
อะไรนะ
พรสัน
พงศรพงศรพี่บัวค่ะคนเดียวกัน
พงสัน หัวหน้าอุทยานเก่า
อ๋อคนเดียวกัน เออผมบอกสั่งขี้วัวไปแล้วเนี่ยเที่ยว10 ล้อแล้วเนี่ย เริ่มลงมือแล้วมั้ง
เดิมมันไม่สั่ง10 ล้อมันไปกว้านซื้อขี้วัวแถวนั้นมึงจะก็เลยบอกมันเอ็ดว่ามึงจะซื้อไปประมาณ70 บาทก็มึงก็มาสั่งจากนี่ลงไปข้างล่างสิ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเราเนี่ยอันนี้กันใหม่ นะแล้วก็ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกเราเพิ่งมาได้ 90% ก็จากขี้วัวแปลงแรกนี่แหละ
แวะไปแวะมาแวะไปแวะมา
นะรู้สึกเชียงวันภูมิใจนะตั้งแต่ได้จ่าย50-90% เนี่ย นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ ลองอันนี้ดูกลับไปเนี่ยไปลองเลยคนละไม่กี่ต้นหรอก นะแล้วก็ เคยเป็นเจ้าบุญทุ่มก็เจ้าบุญทุ่มนิดหนึ่ง แล้วมันจะทำให้เราอ่านได้เร็วแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกพวกเรานะมันเป็นระยะที่ต้นไม้
พักตัว
พักตัว
เปลี่ยนฤดู
เร่งไม่ค่อยขึ้น เข้าใจนะไม่ใช่เราเสร็จแล้วพวกเราก็จะมาบ่นว่าอันนี้นะ แต่ถ้าภาคใต้เนี่ยมันยังอันนี้อยู่
มีฝน
มันยังมีฝนอยู่อีก2 เดือนกว่า
อืม
เข้าใจนะ อย่างภาคเหนือตอนนี้ บางคน ผมจะสั่งไว้เลยว่าไม่เอาอย่าเพิ่งทำ ประคองได้แค่นี้เอง ไม่ให้มันทรุดลง เพราะภาคเหนือนี่หนาวมาก พวกเราเริ่มเข้าใจนะผมปูพื้นฐานให้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องให้เราเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดเลย นะลึกๆพวกอาจารย์เขาไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอาจารย์สัญญาอาจารย์ธงชัยอาจารย์ศิลป์และอาจารย์ผมเขาช่วยพวกเราได้ นะหรือ ถ้าใครคิดว่า จะคุยกับผมโดยตรง ถ้าอยู่ในกลุ่มไลน์ ถ่ายรูปแล้วเขียนแล้วปรึกษาลงไปเลย อย่าอายเพื่อน ว่าของเราได้แค่นี้หรืออะไรอย่างนี้อย่าไปอายเพราะว่าคำถามพวกเราเนี่ยก็คือสร้างบุญคุณให้กับเพื่อน เพราะอะไร เพราะใครที่มีอะไรเหมือนเราเนี่ยเขาจะได้อาศัยแนวทางเราไปแก้ปัญหา นะครับแต่ถ้าพวกเราไม่ถาม ทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะสอนอะไร แล้วหลายคนก็อาจารย์ อยากให้สอนหน่อยสิกูจะสอนอะไรวะกูก็สอนไปหมดแล้ว เข้าใจนะพอถามมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะเนี่ยอย่างที่ถามกล้วยมาเนี่ย อีก2 วันผมก็จะตอบไป แต่ว่าโอเคปุ้ยตอบแทนอาจารย์ได้ไหม หรือยังไม่ได้อีก
อาจารย์ตอบดีกว่า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่างผมก็จะนั่งตอบให้
ตอบวันนี้สักหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้ผมก็สอนไปแล้วเนี่ย
ตอบไปแล้วค่ะเมื่อกี้ กล้วยตายพาย
เรื่อง อะไรฮะเรื่อง
กล้วยตายพายอ่ะ
ตายพาย
ตายพายอย่างเดียวเรื่องดินเปรี้ยว
โอ้
เอาไส้เดือนฝอยอีกอันนะอาจารย์พ่อ
ไม่เรียนฝอยอาจารย์เคยอัดคลิปไปแล้วค่ะ
ไส้เดือนฝอยก็ไม่ยาก อย่าให้ดินแฉะ อย่าให้ดินเปรี้ยว นะฮะ ดินน่ะพวกเราต้นไม้มันจะชอบแฉะขนาดไหนก็ช่างแค่ดินชุ่มชื้น มันตอบโจทย์ได้ดีกว่าดินชื้นแฉะ อย่างเผือกก็เหมือนกัน นะมันอาจจะชอบดินแฉะแต่ถ้าเราปลูกแบบชุ่มชื้น เนื้อจะร่วน ชุ่มชื้นก็คือแค่ดินอุ้มน้ำได้แค่นั้นเองอย่าเกินจากนั้น
ถ้าแฉะแล้วเนื้อจะแน่นเหรอคะ
เนื้อมันสู้อันนี้ไม่ได้ เนื้อไม่ฟู นะแล้วพวกเราก็ใครก็ช่างที่อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าใครอยาก
ของอาจารย์
ถ้าใครอยากจะ สนุกกับพวกเราเป็นกลุ่มต่อใคร
ฮัลโหลค่ะ
นะอีก2 เดือนเนี่ยผมอาจจะเริ่มทำให้พวกเราเริ่มทำมันเทศ นะ ทีละเรื่องทีละเรื่องเพราะว่าสมมติว่ากลุ่มนี้ทำมันเทศนะผมก็จะทำแล้วผมก็จะเริ่มดูว่าใครส่งข้อมูลดีหรืออะไรนะแล้วผมก็จะดูอ่ะสมมติว่า เฮียส่งข้อมูลดีผมก็จะ ให้เก็บรายละเอียดให้หน่อย เก็บเสร็จปุ๊บผมก็จะเอารายละเอียดของคนนี้บวกคนนี้บวกคนนั้นเนี่ย แล้วผมจะปรับเนื้อให้ แล้วเขียนเป็นคู่มือ ที่มี คนนี้คนนี้คนนั้น เป็นคนร่วมกันเขียน กับ อาจารย์กับผมร่วมกันเขียน เป็นคู่มือสำหรับไอ้นี่ นะ พวกเราอย่าลืมนะหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยถ้าคนไปอ่านแล้วเขาพบหนทางอยู่รอดเนี่ยนะ บุญนะครับ ทุกวันนี้ผมทำกินขึ้นลูกผมดีครอบครัวผมดี เพราะอะไร เพราะผมมีแต่ให้ ผมไม่เคยเบียดเบียนใคร นะผมก็ฝากพวกเรานิดหนึ่งว่าพวกเราช่วยกัน ทำเรื่องพวกนี้กัน นะครับ